สวัสดีครับอิสานบ้านโคกน้อยตำบลโคกจานอำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้ก็สิได้อาหาร จะเขาเอิ่นอาหารอิหยังครับ เพิ่นเอิ่นว่าเท่าเพิ่นว่า สิมาลาบเท่าสู่พี่น้องเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นได้เท่ามา ครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งเท่า เพิ่นได้เท่ามา นี่ครับพี่น้องเท่า เขียวงามขนาดพี่น้อง อ้ำถือขึ้นอ้ำ นี่ ไปพี่น้องจะพาไป ลาบเท่าให้พี่น้องเบิ่ง ไปยางไปขึ้นไปเทิงเถียง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง มาก็อ้ำหน่อยคือเก่ามื้อนี้ เดี๋ยวอ้ำหน่อยจะพาเท่าตกบันไดเด้อบาดนี้พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ อ๋อบ่ตกบ่ตกบ่ตกอะไรว่าตก ว่างไว้ก่อนว่างไว้ก่อน
หม้อบักใหญ่นี่
ครับพี่น้องเขาก็เตรียม สำหรับสิลาบเท่านะครับก็มี
กำลังซอยเครื่องปรุงมัน
ตะไคร้ ก็มีผักชีฝรั่ง ก็มีถั่วฝักยาว
เขือคืน
แล้วก็มะเขือคืนมะเขือคืน
ก็คืน
แล้วก็พริกแดงนะครับเนาะพริกเขียวก็มีพี่น้อง
เบิ่งน้ำว่าสิได้บ่ปรุง
ไปครับไปเบิ่งกันพี่น้องมาอ้ำน้อยใส่น้อยอ้ำน้อยน้องมาถือ
ลงมาติ
ไป ไปครับไปสิไปปรุงให้เบิ่งพี่น้องบาดนี้
ระวังเตะหมอน
ครับเชฟแหลมเชฟแหลมสิปรุงให้เบิ่ง
งำ เบิ่งน้ำ
เนี่ยเด็กน้อยก็อยากเบิ่งน้ำเพิ่นว่าพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งย่านน้ำร้อน เตรียมน้ำร้อนนะ
ต่อไปมันก็สิ เอาเท่าไปลวกก่อนว่าพี่น้อง
ยุบลงหม้อติ ผู้เฮ็ด เออ ข้าวลงหม้อ
ยัง
ให้สิลวกเท่าก่อนครับให้ลวกเท่าให้มันสุกก่อนเพิ่นว่า เพิ่นบ่กินดิบ
เอาตะแกรงห้องบ่มีจาน
ถ้าเป็นภาษากลางก็ว่าสาหร่ายน้ำจืด ลวก
เอาบ่เบิดให้เอาบ่ได้ เทลงบ่ หรือสิเทเอง
เฮ็ดแม่ครัว
เป็นผู้ชายที่
แล้วก็ลวกก่อนพี่น้องลวกเท่าก่อน
มาคนกระเด้ มาคนไว้ด้านนี้จะบ่ ใส่อีกบ่ มันบ่กิน
อยากกินขนมก็ไปกินที่ไหน
คนให้ทั่วครับพี่น้องคนให้ทั่วให้ข้าวมันสุก
ไป เอาไปเฮ็ดบันเครื่องปรุง จะฟ้องเอาลงเลย
แม่แหลมเพชรแม่
มักขนมแน่นี่มักแบบ โอ้ยมันก็ภาพ ตกหนึ่งที่บ่
จะหนัก
ต่อไปก็ใส่ปลาครับปลาป่น
พ่อบอก
โป๊ะโป๊ะ
ปลาป่น ใส่ปลาป่นไปน้ำ เติมน้ำในเล็กๆน้อยๆครับผม ต่อไปก็ ใส่พริกผงด้วย ใส่เผ็ดๆหน่อย อร่อยปากลำบากสุดแต่พริกนี่เผ็ดแห้งนี่พริกนี่
โอ้ยมันขามาตกอยู่เลยเด้ ว้ายว้ายโอ้
ใส่ข้าวคั่ว
โอ้ ภาพแรงมาปุ๋งตกโป๊ะโป๊ะดีเนาะว้ายอ้ำมักตัวนี้รอบนอกว้ายเนาะ
แล้วก็ปรุงด้วยเครื่อง นะครับ ผม
กินตัวนั้น
นี่ครับ
โอ้ยมันขาบมาว่างนี่เนาะ
อย่าลืมงาดำเขาด้วย
ว่าแล้วมันสิเล่นมาแล้ว
ไม่ใช่งาอ๋อ
ยุโคก
เอาบุ้งว่าหัน
งาด
ใส่งาดำด้วยพี่น้องใส่งาดำหอมครับโอ้ ยหอมเป็นหอมพี่น้อง
หางหัวใส่ทอง
ตกโป๊ะเลยเนาะ
ขางัวใส่น้ำขางัวขัวง่า
ไอ้กิน
โอ้พี่น้อง ใส่ยังอีกเครื่องปรุงแป้งนัว
ำห่วย
ใส่แป้งนัวนะพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าแป้งนัว
บ่
โอ้ใส่หลายแซ่บหลายครับแป้งนัวขาดไม่ได้ครับแป้งนัว
แต่ได้เสียบได้จะลืมเพลงพอได้มั้ย
กินแป้งนัวกินแล้ว
<laughs> มันเทศแต่จะไปยังเทศมาออกแล้วกันรู้
กินแป้งนัวแล้วกินแล้วปวดเข้าได้ไหม
นะแป้งนัวครับคนเข้าไป
มาซีมทำ
ต่อไปคือ
อ้าวเครื่องปรุงใส่ละบ่น้ำปูน้ำปลา
ชิม
บ่นัวดอก
เอาครัวห้วย
น้ำปูน้ำปลา
ครัวห้วย
เบิ่ง
น้ำปลา
ใส่น้ำต้มมันเออ
นี่แหละนัวครับ
เครื่องขวด
มันเข้ม
พี่น้อง
มันย่างไปกินกินแบบเข้มๆเนี่ย
จะอร่อย
ถ้าเป็นภาษาเขาเรียกว่ายำสาหร่ายทะเลใช่ไหม ภาษาบ้านเท่ากับว่าลาบเท่านะพี่น้อง เดี๋ยวหาซ่อนก่อนครับ เราสิซีมเบิ่งพี่น้อง
ซี
ซีมคำใหญ่ๆเป็นยังไง
ซีมแล้วอร่อยเลยอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บอันนี้ ว่าภาษาไทยภาษาลาว
ตักใหญ่มาเลยพี่น้อง อู้แซ่บครับพี่น้องบาทเนี่ย เบิ่งพี่น้อง ลาบเทา
แซ่บเลย
อู้ตาย
น้ำขาวจริง
แล้วพี่น้องจะไปก็เข้าสิไปกินกันพี่น้อง
นัวละบ่
อร่อยแล้วอร่อยแล้วแซ่บแซ่บหลายแซ่บเวอร์
ท่านบ่นัวก็เอาไปใส่
นะครับเชฟแหลมครับเชฟแหลม เรียบร้อยครับแล้วนะครับลาบเทามาเด้อพี่น้องมากินข้าวกับลาบเทาบาทนี่
หนูไปนั่งข้าง แม่แหลมไปนั่งข้างแม่แหลม ไปนั่งข้างแม่แหลมไป
มามามาอ๋ออยู่หายอยู่หน้าพญตูนี่นะครับ
มานั่งข้างบ้านข้าง เปิดไฟ
ข้าวแกงปลากระบอง ระวังได้
เออมันจี
ภาพพวกอยู่บ้านไก่ข้างจัก
นั่งลงมา
เอา
มาพี่น้อง
เออจะกิน
โอ้ยไก่ไป กิน ข้าวมาโลด
นี่ครับลาบเทา
กินได้
ต้มปลาใส่บักบวบอ้อมปลาใส่บักบวบครับ กะมี่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ออเจาะหนึ่งครับพี่น้อง มามาพี่น้องสิกินแล้วด้วยครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับผม